เลือกโปรตีนอย่างชาญฉลาดเพื่อสุขภาพที่ดี จากแหล่งโปรตีนทั้ง 7 ชนิดทำยังไงบ้างมาดูกันค่ะ 1. เนื้อสัตว์ใหญ่ เช่นเนื้อวัว เนื้อหมู หรือเนื้อแกะ เป็นแหล่งโปรตีนที่ให้พลังงานสูง แต่บางครั้งก็มีไขมันและคอเลสเตอรอลที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ แนะนำเลือกที่ไม่ติดมัน เช่น เนื้อส่วนสะโพกและเนื้อส่วนหลังที่มีไขมันอิ่มตัวน้อย ที่สำคัญควรทานในขนาดที่พอประมาณ และน้อยครั้งกว่าการทานโปรตีนจากเนื้อไก่และเนื้อปลา โดยเนื้อสัตว์ใหญ่ 85 กรัม จะให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณ 22 กรัมค่ะ 2. เนื้อของสัตว์ปีก เลือกทานส่วนอกที่ไม่ติดหนังจะได้ไม่มีไขมันอิ่มตัวมากเกิน และเนื้อเป็ด เนื้อไก่งวง และเนื้อนกจะมีไขมันน้อยกว่าเนื้อไก่ ทั้งนี้ไก่ 85 กรัม จะให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณ 31 กรัม มากกว่าครึ่งของที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันเลยค่ะ 3. เนื้อปลา เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี มีไขมันต่ำ แม้แต่ปลาที่มีไขมันมากกว่าชนิดอื่น เช่น ปลาแซลมอน และปลาทูน่า ก็มีไขมันที่ดี เช่นโอเมก้า 3 ที่ดีต่อหัวใจ ซึ่งคนส่วนใหญ่จะได้รับโอเมก้า 3 ไม่เพียงพอต่อที่ร่างกายต้องการ ซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์ถึง 2 ต่อเลยค่ะ โดยเนื้อแซลมอน 85 กรัม ให้โปรตีนอยู่ประมาณ 17 กรัม แนะนำทานปลากลุ่มนี้สัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละประมาณ 100 กรัมค่ะ 4. ไข่ เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพดีและราคาถูก ไข่ 1 ฟองจะให้โปรตีนประมาณ 6-7 กรัม และแม้ไข่แดงจะมีคอเลสเตอรอลสูง แต่จากงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าคอเลสเตอรอลที่สูงในไข่แดง ไม่ได้ทำให้คอเลสเตอรอลในเส้นเลือดของคนเราสูงขึ้นสำหรับคนที่มีสุขภาพดี การทานไข่วันละ 1 ฟอง จึงไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจ แต่หากป่วยด้วยโรคเบาหวาน โรคหัวใจ หรือโรคที่มีไขมันคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดสูงอยู่แล้ว การรับประทานอาหารอย่างระมัดระวังก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ 5. นมและผลิตภัณฑ์จากนม เช่น ชีสและโยเกิร์ต ประกอบไปด้วยโปรตีนและแคลเซียม ดีต่อสุขภาพร่างกาย และช่วยให้กระดูกแข็งแรง แนะนำทานผลิตภัณฑ์นมไขมันต่ำ นมพร่องมันเนย หรือนมขาดมันเนย โดยนมขาดมันเนย 1 แก้วให้โปรตีนเท่ากับ 8 กรัม แต่หากต้องการโปรตีนที่มากกว่านั้น แนะนำทานกรีกโยเกิร์ต ซึ่งจะมีโปรตีน 18-20 กรัมต่อ 1 ส่วนเลยค่ะ มากกว่าโยเกิร์ตธรรมดาถึง 2 เท่า 6. ถั่วเหลือง อีกหนึ่งแหล่งอาหารที่ให้โปรตีนสูง ไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลือง นมถั่วเหลือง เต้าหู้ น้ำเต้าหู้ เต้าเจี้ยว หรือโปรตีนจากถั่วเหลือง โดยถั่วเหลืองสุก 1 ถ้วยให้โปรตีน 30 กรัม มากกว่าการทานสเต็ก 85 กรัมอีกนะคะ ส่วนน้ำเต้าหู้ 1 แก้ว ให้โปรตีนมากเกือบเทียบเท่ากับนมทั่วไป นอกจากนี้การทานโปรตีนจากถั่วเหลืองวันละ 25 กรัม จะช่วยลดความเสี่ยงของการมีคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดสูงได้ 7. พืชผัก ถั่วและเมล็ดพืช เป็นอีกหนึ่งแหล่งโปรตีนชั้นดี โดยเฉพาะถั่วดำและถั่วแดง ให้โปรตีนสูงถึง 15 กรัมต่อ 1 ถ้วย ส่วนเมล็ดพืชต่างๆ ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีเช่นกัน โดยโปรตีน 8 กรัม เทียบเท่ากับเมล็ดฟักทอง และเมล็ดทานตะวัน 1 ช้อนโต๊ะ อัลมอนด์ 12 เมล็ด พิสตาชิโอ 24 เมล็ด วอลนัท 7 เมล็ด หรือเนยถั่ว 2 ช้อนโต๊ะ ซึ่งการทานถั่วทุกสัปดาห์อาจช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้